สองคนเนี่ย
ยวนเลยไงน้องเมอ
นั่งคุยกัน ไงแต่ช่วยต้องมาถามแกบ่
ครับมาถามอาจารย์
อาจารย์แม่นเลย
อาจารย์แม่นแม่นมาแล้วสามงวด
โอ้
ครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
เอ่อนี่เขาได้ตะกั่วเถื่อนทำ
อ๋อแกทำตะกัวก่อนไอ้ที่ขาวๆที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ
ทำกับตะกั่ว ครับครับครับตะกั่วเขาเรียกหลังเต่า
อ๋อที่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 หลวงพ่อดีให้มานะ
ตะกั่วหลังเต่า ครับที่หลวงพ่อดีให้แกก็เอาไปทำ
อืม
มันเป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรเป็นนวะด้วยอะไรผสมตัวนั้น
ชิน
ชิน
อืม
ชินผสม
อืม นี่แกทำได้แล้ว
ทำได้แล้วนี่เขา
ไหนถามก่อนงวดที่แล้วเป็นไงเป็นไงอาถามก่อนงวดที่แล้วเป็นยังไง
พลาด
พลาดยังไงพลาด
ซื้อซื้อซื้อล่างออกบน
เย้ย
<laughs> เน้นล่าง
น่าถามไหมแบบนี้แต่ช่วย
ถูกยี่สิบบาทหมดเป็นพัน
อ๋อ อ๋อลงทุนลงทุนหนึ่งพันได้ยี่สิบ
คูณผิด
แล้วบอกคนอื่นถูกไหม
เออ
ถูกมาสามงวดติดกัน
สามงวดติด
อืม
แต่เขาว่าซื้อไม่ได้สักทีว่าเจอตลิงอั้น
กัน อ๋อตอนแรกตอนแรกเขาบอกว่าซื้อได้สี่พัน
อืม
เออเก้าศูนย์สามก็ได้เป็นแสนเอาไปซื้อที่แล้ว
โอ
อ๋อตอนแรกเขาบอ้กซื้อได้แล้ว
ซื้อได้แล้ว
สี่พัน
สี่พัน
ออกมาบอกว่าซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้พอหวยออกว่าซื้อไม่ได้
อืมทีหลังเราบอกอีกงวดนี้บอกอีกนี่นี่ได้เลขอะไรงวดนี้ไหนดูดิ
อืม เหรอ
หกศูนย์
หกศูนย์
นะ
หกศูนย์
ชัดบ่ไหนจะช่วยดูซิ
ไหนไหนดู
เดี๋ยวเมื่อกี้
แล้วกดดู
ว่าโกหกแต่ช่วยนั้นแต่ช่วยจะไปอัดเท่าไรตัวละยี่สิบ
ตัวยี่สิบ ช่วยซื้อไปเยอะยี่สิบบาท
เออช่วย
นี่มันตรา
แค่นี้ก็บุญแล้ว
ครับ
เอาเห็นบอก
แต่เลขพี่ช่วยส่วนตัวเลขพี่ช่วยนะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่พูดตามอาจารย์เองนะ
อ่าอ่าฮะ
เลขของผมที่ชอบ
อ่า
แปด หกศูนย์
แปดหกศูนย์
ครับ
ได้มายังไงอ่ะ
เลขผม คือ ฝันว่าขับรถผมอะ
อืม
รถผมมันทะเบียน แปดหกศูนย์ห้า <laughs> มันออกมาแล้วหกศูนย์ห้าแต่งวดนี้เมื่อวานฝันขับไปมาไปมาวนไปวนมาแต่รถ
แปด อ๋อ
รถคันเดียวคันนี้แหละ
อืม
ก็เลยชอบ
นี่เนื้อตรา
เลยชอบ
เมื่อเช้าก็ไปงานศพ
ครับ
ก็พอดีคนตายเนี่ยอายุหกสิบ
อืม
ก็เลยมันดลใจเอ๊ะ
ยิ่ง
ครับเออดลใจก็หาเลขก็ไม่มี
โดนใจอีก อืม
ครับผมหาไม่มี
แต่นี่นี่พูดว่าเมื่อกี้ว่าเลขอะไรนะหกศูนย์
หกศูนย์
ตรงกันกับพี่ช่วยอีกแล้ว
ตรงกันอีกนี่ก็เลยครับอาจารย์อาจารย์เอง
อาจารย์ทำอาจารย์ทำ
ขึ้นชัดด้วย
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์เอง
ดำ
อาจารย์อิง
ครับถูกมาแล้วสามงวด
อิงในตำนานนั่นเนี่ย
ตำนาน
โอ้นี่อาจารย์อิงในตำนานที่ผมตามหาอยู่
นี่คือตำนาน ในตำนานต้นยางใหญ่
นี่ผมถามตามหาอยู่เนี่ยอาจารย์อิงนี่เอองวดนี้อย่าอย่า ต้องทำให้ผมดีๆหน่อยอาจารย์อิงนี่
อืม
นะ
นี่นี่ต้นยางใหญ่ดิ
อ่านี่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 
ตำนานต้นยางใหญ่
นี่นี่นี่ในตำนานเลยนี่เดี๋ยวผมตามหาตั้งนาน
นี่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 แท้เลยนะ
โอ้นี่ผมจะมาเรียนวิชาด้วยอาจารย์สอน
แท้เลย ครับ
นี่
ผมเด้อวิชาน่ะ
นี่นี่
ชัดเจน
ชัดเจนครับว่าชัดเจนใช่
อืม
นี่
ชัดเจนจริงๆชัดเจนจริงเลยครับ
โอ้
เนาะชัดไหม
ไม่ใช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 ่
หกศูนย์เนาะ
ใช่หกศูนย์มันยำ
ชัดเจนครับแม่นยำอันนี้คือ
นี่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 ดูอย่างนี้จะเห็นเลยนี่นะ
ครับเออนี่แกทำทำเมื่อวานใช่ไหมอาจารย์
อืมอืม
ครับสอง
เออทำเมื่อวาน
สอง ไม่ได้สวดไปเดี๋ยวมันขึ้นให้เองแต่เขาให้
อ๋อเขาสวด
อืม
สวดแล้วเลขมันจะขึ้น
อืม
อืม
ครับ เออเขาบอกว่า สามงวดที่เข้าสี่งวดนี้
อืมนี่หกศูนย์นะ
เออเข้าสี่งวดครับหกศูนย์
กลมๆสวยเลยเนี่ย
แต่
กลมๆสวย
แต่ไม่ได้นี่ดอกก็ลองซื้อดู
เนี่ยเราซื้อดู
นี่
อ่าลองลองดูลองดู
อาจารย์ก็บอกลองซื้อดู
<laughs> ไม่ได้เก่งอะไรดอกแต่ลองซื้อ
ลองดู
แต่แต่ถ้าผมมองนะ
ดูเพื่อมันมีสูง
ถ้าผมมองนะหกศูนย์ห้าอีก
หกศูนย์ห้าอีกละ มันไม่ค่อยชัดนะมันมันแบบมันมันแสงเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับแสงใหม่ก่อนต้องเห็นแบบนี้เมื่อกี้ไม่ชัดนี่ชัดเนี่ยนะ
ครับมันแต่แต่หกศูนย์มันจะชัด นะครับมันย้อนแสง ชัดเจน
ชัดแน่นอนนะครับ
แน่นอน
หกศูนย์เนาะเห็นไหมเนี่ย
หกศูนย์เต็มเต็มเลย
อันนี้หกอันนี้ศูนย์นะครับ
ศูนย์ครับ
อันนี้อันนี้เลขหกนะอันนี้เลขศูนย์แต่พี่ช่วยบอกว่าเห็นห้าด้วย
อันนี้ ครับศูนย์กับ เห็นห้าครับ
นะ
ก็อันนี้เลขอาจารย์เอง
อาจารย์อิง
เขาทำกับเนื้อนวะ
ทำกับหลังเต่าเนื้อนวะ
หลังเตาเนื้อนวะครับ
แหมงวดงวดหน้าต้องให้อาจารย์เองลงเลขให้นะ
อาจารย์เองครับผมอันนี้เขาเขา
นี่นี่นี่ ถ้าถ้าเอียงข้างอย่างเงี้ยจะเห็นนะครับ
จะชัดใช่ไหมครับ
จะชัดมากเลยเอียงข้างอย่างเงี้ยจะชัดมาก
ครับ เพราะว่าเข้ามาสามงวดแล้วอันนี้เป็นงวดที่สี่
อืม
งวดที่สี่อาจจะพี่ช่วยถูกนะครับเพราะว่า
งวด
<laughs> ที่หลังเขา
มันทีหลังเขามาได้ตามหลังเขา
ถ้าตามหลังเขา
เพราะว่า ปกติก็อาจารย์อิงก็จะลงประจำอยู่แล้วแต่ว่า
เขาจะลงประจำเขาจะลงทุกงวด
อืม อืม
ก็เขามี เอฟ ซี ที่ติดตามเขา
อืม อืม
เออคนที่มีตังค์เยอะๆก็งวดที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าซื้อได้แล้วตัวละสี่พัน
อืม อืม
ซื้อก็ถูกถูกมาก็บอกซื้อไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของอาจารย์เองเนาะ
อ่า เดี๋ยวก็รับผิดชอบ
ไม่เกี่ยวกับผม
รับผิดชอบกันไป
บอกกันไป
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่งวดนี้ก็ลองลองติดตามดูครับ
อ่าอ่าอ่า
เนาะถ้าชอบ
อ่า
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่ได้บังคับเออ
เหมือนพี่ช่วยชอบอยู่แล้ว
อ่า
แปดหกศูนย์
อ่า
อืมเป็นเลขเป็นเลขรถอันนี้พูดไปตรงๆเนาะเป็นเลขรถของผม
อ่า อาจารย์อิงนี่แกแกอายนะ
ครับ
ตอนนั้นก็ตอนที่ให้แกไป
อาจารย์เองนี่ หนีแล้วครับ
<laughs> มีอายแกอายเอาอายกล้องนะ
ไอ้ก็
ว่าตอนนั้นที่ให้ไปลงให้แกลงนี่อยู่แต่ว่าถ้าไม่ถ่ายแกบอกว่าไม่ถ่ายไม่ได้อยู่แต่วันหลังนะเดี๋ยวต้องถ่ายนะอาจารย์อิงแต่ข้างหลังนะขอถ่ายข้างหลังแล้วกัน
ใช่ครับ
นะนี่ อ่านะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้ได้เลขแล้วกับอาจารย์อิงเนาะ
ได้เลขแล้วครับผมได้เลขแล้วครับ
นี่ก็ ขอบคุณแต่ช่วยนะครับ
ชัดๆอยู่ครับเต็ม
มา นี่เลยนะครับวันนี้นะครับเลขอาจารย์อิงนะครับ
ๆครับเพราะว่าเออเขาเขาเขาบอกว่าเขาสวดทำพิธีเนาะไม่ได้ทาแป้งทาอะไรสวดแล้วมันจะขึ้นเอง
อู้ชัดมากเลยหกศูนย์เนี่ยชัดมาก อืม อืม อืม
เขาว่าอย่างนั้น
อืม
เขามั่นใจตัวนี้ก็
ครับ
ลองลองดู
ครับครับหกศูนย์ห้า
เนาะ ครับถ้าชอบเนาะ
หกศูนย์เน้นเน้น
ครับ เน้นๆ
ของอาจารย์อิง
ของอาจารย์เอง
นะใครชอบก็ลองจัดตามนะนี่ตามนี้
ครับ อาจารย์เองต้นยางใหญ่สารใหญ่ไต
อืม <laughs> อ่าโอเค
อาจารย์เองต้นยางสารใหญ่ไต บายบายชอบติดตามนะครับถ้าชอบตาม
บายบาย ชอบ <laughs> โอ้
นั่นนี้แล้วครับดีแล้ว
<laughs> นี่ยังไงพ้นผมตัวเดียวอาจารย์อิงนี่ยังไงจะพ้นผมวันนี้มาเร็ว
วันนี้วันนี้วันนี้
<laughs>